เอาละครับทุกคนตัวอย่าง เอ็ม ไอ เจ็ด มาแล้วไปดูกันเลย เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะอันนี้ หลังจากที่เราจะได้ดูทอมครูซใน Top Gun ปีนี้นะฮะ ปีหน้ารอ เอ็ม ไอ ว้าว น่าจะสดว่ะ เออ
Your days of fighting for the so-called greater good are over.
ว้าวต่อสู้กับความดีจอมปลอมหมดเวลาแล้ว
This is our chance
<laughs> เออ
to control the truth,
นี่คือโอกาสแล้วที่จะควบคุมความจริง
the concepts of right and wrong for everyone for centuries to come. You're fighting to save an ideal that doesn't exist.
คุณกำลังสู้เพื่ออุดมการณ์ที่ไม่มีจริง โอ้โห
Never did.
ไม่เคยมี
You need to pick a side.
คุณต้องเลือกข้าง บังคับให้อีธานฮันต์เลือกข้างเว้ย อีธานฮันต์จะไหวไหมเนี่ย มา ว้าว โอ้โห เย้ โอ้โห คือดูมาแล้วมันไม่แพ้เจมส์บอนด์เลยฮะจุดนี้ โอ้โห เย็ดแค่ โอ้โห จุดนี้ โอ้โห โอ้โห พี่ทอมยังวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะฮะ ดูดูดู ว้าว โอ้โห Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห นี่แค่ teaser นะ นี่ยังไม่ trailer เลยนะ ยังมีตัวอย่างเต็มกว่านี้อีกนะ นี่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นนะ โอ้ my god คือต้องมีชีวิตอยู่เพื่อดูเรื่องนี้ในโรงใหญ่แบบ IMAX ให้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่คิดถึงทอมครูซแล้วก็แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ดูงานนี้เมื่อไหร่เนี่ย ก็อ่ะไปดู Top Gun ก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวอ่าปีนี้ Top Gun นี่ก็โคตรมันแล้วนะ ปีหน้า เอ็ม ไอ เซเว่น นะฮะ น่าจะสุดยิ่งสุดเข้าไปอีกนะฮะ เออ โอเคครับผม ก็รอติดตามครับสำหรับผมผมรู้ว่าตัวอย่างนี้ hype มากเลยนะ เพื่อนๆดูแล้วชอบเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าชอบเม้นต์กันมาบอกได้นะฮะ ส่วนใครที่ชอบ react อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนภัสไอใน YouTube และ Big นภัสใน TikTok นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ จะมา react รีวิวเล่าสู่กันฟังครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ